เชียร์สะใจกับ8ลายพิเศษ พร้อมได้ลุ้นไปเชียร์แมตช์หยุดโลกที่อังกฤษและของรางวัลอื่นๆ สุด Exclusive เคลียร์เมน
เมื่อคืนนี้คริสเตียโน่ โรนัลโดได้สร้างประวัติศาสตร์กลายเป็นมนุษย์คนแรกบนโลกใบนี้ที่ตะบันประตูในบอลโลกได้ 5 สมัย มันเป็นผลงานที่โคตรมหัศจรรย์เลยนะครับ เพราะว่าการเล่นฟุตบอลโลก 5 สมัยสำหรับนักฟุตบอลสักคนหนึ่งมันเป็นเรื่องยาก เพราะว่ามันจะกินเวลาราวๆ 16 ปีก็คือเกือบทั้งอาชีพนักฟุตบอลคนหนึ่ง และมันยังสามารถยิงประตูได้ต่อเนื่องแบบนี้อีก มันยิ่งยากเข้าไปใหญ่ เมื่อมองย้อนกลับไปเส้นทางของพี่โรนัลโดก็น่าเหลือเชื่อนะครับที่พี่แกมาถึงจุดนี้ได้จากเด็กหนุ่มวัย 21 ปีที่มีรุ่นพี่คอยประคองในบอลโลก 2006 ซึ่งเป็นฟุตบอลโลกครั้งแรกของตัวเขาเอง ซึ่งประตูแรกของพี่โรนัลโดนั้นมาจากเกมที่เจอกับทีมชาติอิหร่านก็จะกลายเป็นนักเตะคนสำคัญของทีมชาติโปรตุเกสในฟุตบอลโลกทุกยุคทุกสมัยต่อจากนั้น เส้นทางระหว่างนั้นของโรนัลโดก็ยังคงเดินหน้าเก็บผลงานอยู่เรื่อยๆแต่ว่าในศึกฟุตบอลโลกเป็นสิ่งที่ไม่ค่อยจะมีใครพูดถึง ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่าโปรตุเกสนั้นมักไปไม่ค่อยได้ไกลในรายการฟุตบอลโลกครับตั้งแต่ปี 2010 แต่ว่าอันที่จริงสถิตินี้ของโรนัลโดมันกำลังเดินทางมาอย่างเงียบๆเขายิงประตูใส่เกาหลีเหนือได้ในบอลโลก 2010 ที่แอฟริกาใต้แม้ว่าจะเป็นแค่ประตูเดียวของเขาในรายการนั้น แต่ว่ามันก็เป็นสถิติที่เดินหน้าต่อไป ตามมาด้วยฟุตบอลโลก 2014 ที่บราซิลพี่แกก็ยิงได้เช่นเดียวกัน และหน้าประวัติศาสตร์ก็เกิดขึ้นในปี 2018 ที่รัสเซียที่เขากลายเป็นนักเตะอีกคนที่สามารถยิงประตูได้ในบอลโลก 4 สมัย เทียบเท่ากับตำนานราชาลูกหนังโลกอย่างเปเล่จากเด็กหนุ่มดาวรุ่งที่กระหายจะพิสูจน์ตัวเองเขากลายมาเป็นซูเปอร์สตาร์ระดับโลก และกำลังจะเข้าสู่ช่วงปลายอาชีพก่อนจะเข้าศึกฟุตบอลโลกครั้งนี้ในวัย 37 ปีกับคำปรามาสว่าพี่แกหมดสภาพไม่เหมือนเดิม ซึ่งก่อนจะเริ่มต้นฟุตบอลโลกที่กาตาร์นะครับตัวของโรนัลโดโดนวิจารณ์มากมายและต้องเจอกับเรื่องราวต่างๆที่แมนยูที่ดูจะไม่ค่อยเป็นใจสำหรับเขาสักเท่าไหร่เพราะว่า cr7 ต้องยอมรับบทบาทตัวสำรองในทีมของเอริกเทนฮากซึ่งเป็นสิ่งที่โรนัลโดไม่เคยเจอมาก่อนในอาชีพของตัวเองที่ต้องเป็นพระเอกของทีมเท่านั้นแต่ทว่าในคราวนี้นะครับ cr7 ต้องกลายเป็นตัวสำรองจนตัวเขานะครับต้องเลือกวิธีที่จะระเบิดมันออกมาในกลางรายการของเพียสมอร์แกนซึ่งเขาไปขอให้สัมภาษณ์เองเพื่อจะเป็นการแสดงจุดยืนที่ว่าเขาพร้อมแตกหักกับแมนยูไนเต็ดเรียบร้อยเขาเลือกเวลาที่จะให้เทป on ก็คือตอนที่อยู่ฟุตบอลโลกก็เหมือนกับว่าทิ้งบอมลูกสุดท้ายแล้วก็จากกันไปเลยซึ่งจากกรณีดังกล่าวนะครับแทนที่เราจะพูดถึงฟุตบอลโลกในสัปดาห์ก่อนที่รายการนี้จะเริ่มกลับกลายเป็นพูดถึงเรื่องของโรนัลโดและเสียงวิจารณ์ก็ไปในทางลบสำหรับตัวของโรนัลโดซึ่งตอนนี้นะครับก็กลายเป็นจุดสนใจที่สุดของรายการนี้ไปเป็นที่เรียบร้อยทุกครั้งที่มีการให้สัมภาษณ์นักข่าวก็จะถามเรื่องนี้เป็นประจำซึ่งเรื่องนี้โรนัลโดก็ให้สัมภาษณ์ตอบมาอย่างเจ็บแสบว่าผมมันเป็นพวกยิงไม่เข้ามันเหมือนกับว่าผมใส่เสื้อกระเหล่เหล็กกันไว้อยู่คุณทำอะไรผมไม่ได้หรอกการพูดออกมาแบบนี้หลายคนอาจจะดูว่าเขาหยิ่งหยองไม่สนโลกแต่นั่นก็หมายความว่าเขาทิ้งเรื่องราวดราม่าเอาไว้เบื้องหลังและก็มุ่งมั่นเต็มที่กับฟุตบอลโลกซึ่งน่าจะเป็นครั้งสุดท้ายของพี่แกเกมนัดแรกของโปรตุเกสกับกาหน้าทุกโฟกัสต่างจับจ้องไปที่โรนัลโดและในช่วงครึ่งหลังวินาทีแห่งประวัติศาสตร์ก็เกิดขึ้นเมื่อทีมฝอยทองได้จุดโทษและก็เป็นตัวของโรนัลโดยิงเข้าไปอย่างเลือดเย็นกลายเป็นวินาทีแห่งประวัติศาสตร์ของโลกฟุตบอลและก็ตัวของโรนัลโดเองแต่อย่างที่บอกไปครับในตอนแรกว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายกับการที่นักฟุตบอลคนหนึ่งจะเล่นฟุตบอลโลก 5 สมัยและก็ยิงแม่งได้ทั้ง 5 สมัย เราต้องยอมรับและก็ปรบมือว่านี่เป็นสถิติมหัศจรรย์ที่จะถูก list และก็ยกให้เป็นสถิติที่ไม่มีทางโดนทำลายได้อย่างแน่นอน เต็มที่ก็ทำได้เทียบเท่า หลังจากจบเกม Ronaldo ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวแค่ 2 นาที แต่มันก็ชัดเจนว่าตอนนี้ความสนใจของเขาสมาธิอยู่ที่บอลโลก พร้อมกับบอกว่าเรื่องราวของเขากับแมนยูมันจบไปแล้ว แต่เขา happy ที่ทีมชาติตัวเองชนะ นั่นก็หมายความตอนนี้นะครับในหัวของ Ronaldo มีแต่การเล่นทีมชาติบอลโลกครั้งนี้เท่านั้น ตัวเขาได้ทิ้งและก็ข้ามผ่านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปเป็นที่เรียบร้อย Ronaldo ไม่ว่าคุณจะรักหรือเกลียดเขานะครับ แต่คุณต้องยอมรับแหละครับว่าตอนนี้ได้ขึ้นหิ้งตำนานของโลกฟุตบอลบนโลกใบนี้ไปแล้ว เราก็ต้องมารอดูแหละครับว่าสุดท้ายนี้นะครับเส้นทางของเขาในฟุตบอลโลกครั้งนี้จะจบลงเช่นไร มันอาจจะเป็นเรื่องราวที่สวยงามดั่งเทพนิยาย ซึ่งตอนจบมันอาจจะจบแบบน่าผิดหวัง หรืออาจจะจบแบบที่ไม่มีใครคาดคิดอีกไม่เกิน 1 เดือน เรารู้กันแน่นอนครับ และนี่คือขอบสนาม SPECIAL หากดูแลเฟียวฟ้าวเอื้อมนิ้วยาวมากดไลค์ให้เราได้นะ
เชียร์สะใจกับแปดลายพิเศษ พร้อมได้ลุ้นไปเชียร์แมตช์หยุดโลกที่อังกฤษและของรางวัลอื่นๆ สุด Exclusive เคลียร์เมน